เอาแล้วผมก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้เนี่ยอยู่ผมกับจำใสนั่นเองนะครับก็วันนี้เนี่ยเราอยู่เกม bleach เทพมรณะชีวิตนิรันดร์นั่นเองนะฮะซึ่งต้องบอกเลยครับว่าเกมเกมนี้เนี่ยเพิ่งเปิดได้ไม่นานนะแต่ว่าผมก็เล่นมาสักพักแล้วผมก็ได้ตัวละครที่ถือว่าโอเคแล้วนะฮะก็คือแค่เติมอีกสักนิดหน่อยนะครับเราก็เอาตัวละคร เอส เอส อาร์ ให้หมดก็ถือว่าแจ๋วแล้วนะครับแต่ว่าวันนี้นะครับผมเนี่ยจะพาเพื่อนเนี่ยมาดูพี่กายกับพี่เจนะครับแล้วก็ตอนนี้เนี่ยผมไปเจอกับบุคคลปริศนาด้วยฮะซึ่งต้องบอกเลยครับว่าเขาเนี่ยเป็นอันดับหนึ่งของวันพันแมนแล้วครับและเขาเนี่ยก็ย้ายมาอยู่ในเกมเกมนี้แล้วนั่นเองนะฮะเพื่อนๆคิดว่าใครก็ลองคิดกันไว้ก่อนแล้วกันนะครับก่อนอื่นนะครับผมพาเพื่อนเนี่ยมาดูหน่วยของพี่กายกับพี่เจก่อนแล้วกันนะครับนี่นะฮะก็จะเป็นอันดับสองของหน่วยนะเออแปลกมากนะครับคือ The Emperor ใช่ไหมเนี่ยครับเขาขึ้นมานำแล้วนะครับจำนวนประชากรเนี่ยเข้าเท่ากันด้วยนะแล้วก็ขึ้นมานำเป็นอันดับหนึ่งของเซิร์ฟเวอร์แล้วนะครับตอนนี้เนี่ยกายของพี่เจกับพี่ กายเนี่ย ก็คืออยู่อันดับสองแล้วนั่นเองนะฮะแต่ว่าผมสมัครไม่ได้แล้วเต็มไปแล้วนะฮะก็เดี๋ยวพี่กายเนี่ยเขาบอกว่าช่วงแรกเนี่ยรับคนมั่วนะครับอนาคตเนี่ยไม่ active ขออนุญาตเชิญออกนะครับโอ้โหผมไม่ทันไงคือถ้าผมทันนี่จะแบบ perfect มากๆนะแต่ผมไม่ทันนะครับไม่เป็นไรนะครับโอเคก็คลิปในวันนี้เนี่ยเราจะพาเพื่อนเนี่ยไปดูอันดับหนึ่งด้วยนะครับว่าอันดับหนึ่งเนี่ยเขาเป็นใครและเพื่อนเนี่ยจะเจอกับบุคคลคนไหนนั่นเองนะครับเราเข้าไปที่อันดับเลยคือผมต้องขออนุญาตพี่กายด้วยนะครับที่ต้องมาเปิดเผยตัวละครนะ แต่ว่าพี่กายก็ไม่ได้ปิดตัวละครไว้นะเออเดี๋ยวเดี๋ยวกดไลค์พี่กายครับคนนี้ครับเพื่อนๆเห็นไหมว่าเขาคือใคร Nobody เอ่อ Nobody แซด เอ็กซ์ นั่นเองนะครับก็คือเขาเป็นอันดับหนึ่งของเกม One Punch Man นะครับคือผมไม่แน่ใจว่า Nobody เนี่ยเขาได้รับเงินสนับสนุนจากเกมด้วยหรือเปล่านะครับเหมือนพี่กายที่พี่กายเนี่ยเขาเป็นคนที่ได้เข้ามาเล่น คือได้รับสนับสนุนวิญญาณเข้ามานะฮะแต่ว่าไม่แน่ใจว่า Nobody X เนี่ยได้สนับสนุนหรือเปล่านะครับแต่ว่าตัวละครเนี่ยโหดมากๆนะครับผมจะไม่ขอเจาะลึกแล้วกันนะครับให้เจ้าของช่องเขาได้รีวิวแล้วกันนะฮะโอเคครับต่อมาครับก็พี่กายครับพี่กายเนี่ยตอนนี้เนี่ยเป็นอันดับหนึ่งด้วยพลังที่ฉีกแบบห่างมากๆนะฮะนี่ครับก็ตัวละครประมาณนี้เลยนะซึ่งผมจะไม่เจาะลึกหรือว่า skill ตัวละครนะครับจะไม่ spoil แล้วกันนะครับแต่ว่าตัวละครประมาณนี้แล้วกันนะไม่พูดถึง skill แล้วกันนะครับโอเคครับต่อตอนนี้เนี่ยผมยังไม่เห็นพี่เจนะ มันไม่สามารถค้นหาได้ด้วยอ่ะ หรือว่าพี่เจชื่ออะไรผมก็ไม่แน่ใจนะครับเพราะผมยังไม่ไปดูพี่เจนะแต่ว่ามีคนนี้ครับ Was One เหรอโอ้โหตัวละครเอาเรื่องนะฮะไม่แน่ใจว่าคนคนนี้เนี่ยได้ทำ YouTube หรือเปล่าถ้าไม่ได้ทำเนี่ยผมขอรีวิวได้หน่อยได้ไหม เออก็จะมีตัวละคร ยู อาร์ นะครับเป็นตัวละครที่แข็งแกร่งมากๆนะครับมีตัวหนึ่งนะครับนี่ซึ่งผมเนี่ยเก็บเศษมันอยู่นะครับโอ้โห ซันเงสึตัวละครโคตรเท่เลยนะฮะก็เป็นตัวละครสามดาวสี่ดาวแล้วนี่นะ โอเคครับก็ถือว่าเป็นตัวละครที่โหดมากๆเลยนะก็ผมหาพี่เจไม่เจอจริงๆว่ะเพื่อน Easy Man <laughs> คุณ Easy Man ก็มาด้วยเหรอผมขออนุญาตนะคุณ Easy Man นะ ขอให้เปิดดูหน่อยนะฮะก็ประมาณนี้นะอ๋อตัวละครก็เป็นตัวละคร เอส เอส อาร์ นะครับโอ้มีตัวฮิลที่เป็นแจกตอนแรกด้วยเนาะโอเคครับให้เจ้าของช่องเขาได้รีวิวแล้วกันนะ โอ้คุณ Easy Man นี่ก็ตามมาด้วยนะโอ้เมื่อคืนนี้คุณ Easy Man stream อยู่นะครับ นะคนที่เล่นในเกม One Punch Man เนี่ยย้ายมาเยอะนะครับ คือไม่รู้แน่ใจว่าพวกคุณ อาร์ พี จี เอ็น พวก ใครอะโปเต้อะไรเงี้ยเขาจะมาด้วยหรือเปล่านะฮะแต่ว่าพวกผมเนี่ยก็มากันแล้วนะครับ เออไม่เจอเลยนะ ไม่เจอจริงๆนะครับตอนนี้เนี่ยผมก็ยังไม่ติดอันดับนะเพราะพลังของผมเนี่ยสองหมื่นสี่นะฮะ โอเคครับต่อไปครับเราไปลองดูตัวละครนะครับว่าใครเนี่ยจะได้เป็นตัวละครอันดับหนึ่งนะครับตอนนี้เนี่ยตัวละครที่เป็นอันดับหนึ่งเนี่ยมีคุณ Nobody X นะครับที่ติดนะครับตัวประกอบกายหงิดเนี่ยก็ติดหมดเลยนะครับโอ้โหโหดมากฮะ แต่เราไม่เข้าเราไม่เจาะลึกตัวละครนะ โอเคครับไปต่อไปก็ dungeon ก็โอ้พี่กายนี่ โดน dungeon elite นี่ไปไกลมากเลยเนี่ย โอเค แล้วตอนนี้คอแขนก็จะเป็นตามนี้เลยนะครับ อ๋อ วอสวันนี่เขาเป็นหัวหน้านี่หว่า พลังลบที่เป็นอันดับสามเนี่ยโอ้โหเอาเอาเอาไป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 อ่ะกดไลค์ไป <laughs> โอเคครับประมาณนี้แล้วกันนะเดี๋ยวตอนนี้เนี่ยเราจะพาเพื่อนเนี่ยมาดูตัวละครของผมก่อนแล้วกันนะครับเจาะลึกตัวละครผมหน่อยแล้วกันว่าผมเนี่ยใช้ตัวละครอะไรกันบ้างนะครับอ่าเดี๋ยวจัดแนวรบ ก็ตอนนี้นะครับผมเนี่ยใช้ตัวละครประมาณนี้นะซึ่งตอนนี้เนี่ยผมจะเปลี่ยนเอาตัว damage ออกแล้วเว้ยเพราะว่า ในการเล่นเจ้าเกมเกมนี้เพื่อนๆเห็นไหมสังเกตที่มุมนะครับมันจะมีสายที่แพ้ทางกันนะครับชนะทางกันอะไรเงี้ยผมมีสายความเร็วกับสายโล่นะครับซึ่งตัวละครสายความเร็วเนี่ย มันจะมีไอ้ตัวละครตัวนี้เว้ย เนี่ยไอ้ตัวเนี้ยมันแจกฟรีครับเพื่อนๆแล้วก็ไม่ได้แจกฟรีเราเติมเงินแล้วมันก็จะแจกฟรีนะครับเหมือนเป็นการเติมครั้งแรกอะไรประมาณนี้เนาะแล้วก็เพื่อนๆสังเกตครับมันจะมีผลลัพธ์หอวิญญาณอะไรพวกนี้เนี่ยเราสามารถนำตัวละครออกตามนี้ได้นะครับแล้วเราจะปลดล็อกพวก skill ลบต่างๆนะครับซึ่งผมเนี่ยนำหอวิญญาณมังกรฟ้าเนี่ยออกมาเนี่ยบวก Attack ถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็จะเป็นเสือเนี่ย บวกคิถึง เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่าจริงๆแล้วผมผมอยากได้ เต่าดำมากนะครับลด damage ลงบวก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับก็เพื่อจะเอามาแก้ทางให้พวกนี้แหละนะฮะ อืมก็เลยจะมีบวกของ Attack เนี่ยเยอะขึ้นนั่นเองนะครับก็เราสามารถแก้ทางพวกนี้ได้โดยการใช้อันนี้ออกมาครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยผมมีไม่พอนะครับถ้าตัวละครผมครบเนี่ยก็แจ๋วเลยอะ อ่ะประมาณนี้เลยกันนะตอนนี้เนี่ยผมยังอยู่แค่นี้นะครับส่วน Elite นะครับผมใช้ประมาณนี้นะ อืมเอาไว้ลง Elite แล้วก็ดันยาวๆไปนะครับก็จริงๆเนี่ย เดี๋ยวดิ ผมไม่ได้ตัวละคร เอส อาร์ ผมลงอ่ะ อ่ะปึ๊บโอเคจัดประมาณนี้ อ้าวพลังน้อยเฉยเลย โอเคไม่เป็นไรครับก็ประมาณนี้เลยกันนะส่วนเรื่องราวของคลิปในวันนี้นะครับเอออีกอย่างหนึ่งฮะตอนนี้เนี่ยเราสามารถเติมเงินแล้วเนี่ยเพื่อนๆก็อาจจะไม่ได้รับตัวละครใช่ไหมไอตัวละคร ตัวนี้เนี่ยเบียร์คุยะนะครับเราสามารถรับได้ตรงนี้เพื่อนๆเข้าไปที่ตัวละครนะครับแล้วเข้ามาตรงนี้ฮะซึ่งมันจะเป็นเขียนตรงที่ว่ายังไม่ได้รับตัวละครเนี่ยเห็นไหมที่เป็นพวก ยู อาร์ อะไรพวกเนี้ยเราสามารถกดตรงนี้ได้เพื่อนๆแล้วก็กดมันจะเป็นเศษที่เราเนี่ยสามารถเก็บได้ครบแล้วนะครับเราสามารถกดรวมเศษแล้วเราเนี่ยก็สามารถรับตัวละครนั้นได้เลยนะเนี่ยอย่างผมเนี่ยตอนนี้เนี่ยมีหกสิบสามเศษแล้วนะครับผมสามารถกดรับเศษได้เลยนะเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ผมใช้นี่ได้ปะ เศษสีแดงอ่ะ ใช้งานได้ปะ อ้าวมันใช้ทำอะไรวะเนี่ย อ๋อใช้ up level เนี่ยโอ้โหหรือว่าใช้แบบ ปลดล็อกตัวละครได้ <laughs> โอเคประมาณนี้นะครับเออซึ่งสายฟรีนะครับสามารถรับเจ้าฮารุฮาร่าได้อุรุฮาร่านะฮะ ก็เพราะว่าตัวนี้เนี่ยมันสามารถสุ่มได้นั่นเองนะครับได้จากการอัญเชิญนั่นเองนะฮะเพราะว่ามันมีตัวละคร ยู อาร์ อยู่นั่นเองนะครับใช่ปะ มันให้ผมเข้ามาสุ่มตรงเนี้ย อ่าไม่มีซะด้วยนะเอาขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะครับ เออไม่มี <laughs> ไม่เป็นไรฮะเราก็สามารถสุ่มตรงนี้นะเพื่อเก็บรวบรวมเศษพวกตัวละครพวกนี้เนี่ยไปอัพได้นั่นเองนะครับโอเคประมาณนี้เลยกันนะสำหรับเรื่องราวของคลิปในวันนี้นะครับก็รอดูการรีวิวตัวละครแต่ละช่องก็ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมเนี่ยจะมารีวิวด้วยแหละนะครับแต่ว่าคลิปวันนี้เนี่ยเราพาเพื่อนเนี่ยมาดูก่อนแล้วกันนะครับว่ามีใครเล่นอยู่ในเกมเกมนี้บ้างนะครับเขาเล่นในเซิร์ฟสิบสองนะเผื่อเพื่อนเนี่ยอยากจะเข้ามานะครับผมก็อยากให้เพื่อนๆเนี่ยเข้ามาเล่นในเซิร์ฟสิบสองกันนะครับคนไทยเนี่ยจะได้เยอะๆแล้วก็ คนมันจะได้เยอะๆแบบเซิร์ฟไม่เหงาอะแข่งกันขึ้นอันดับอะไรแบบนี้เนี่ยผมชอบแบบนี้มากกว่านะฮะโอเคครับก็ไว้เจอกันในคลิปหน้านะเพื่อนๆนะสำหรับวันนี้เนี่ยก็สวัสดีครับผมเออยังจบไม่ได้นะฮะผมพาเพื่อนเนี่ยไปต่อสู้หน่อยแล้วกันนะครับจะเป็นการต่อสู้ในบทที่ห้าแล้วกันซึ่งตอนนี้เนี่ยผมเพิ่งขึ้นมาได้เองนะฮะพลังรบผมมันยังน้อยว่ะ นะครับก็เลยยังเข้า skill ของพี่โอ๊คพี่กายไม่ได้นะครับ ไปเดี๋ยวผมไปต่อสู้ก่อนแล้วกันนะฮะเดี๋ยวเพื่อนๆคอยดู skill ของตัวละครแล้วกันนี่ครับก็เราเวลาเราเข้ามาเนี่ยเราสามารถต่อสู้กับพวกตัวละครเหล่านี้เนี่ยได้เลยนะนี่ฮะจะเป็นการต่อสู้แบบนี้เลยนะครับมีการเปิด auto นะครับเปิดคูณหนึ่งคูณสองคูณศูนย์จุดแปดนะฮะ นะครับก็จะตีกันแบบนี้ปกติไปเลยนะครับ เพื่อนๆได้ยินเสียงปะ ไม่น่าจะได้ยินนะ เนี่ยจะเป็นการ combo ต่อเนื่องนะครับคือเวลาเพื่อนๆเข้ามาเล่นเนี่ยมันจะมีการสอนเพื่อนๆอยู่นะครับว่า combo ต่อเนื่องทำอย่างไรแล้วก็โจมตีอะไรเงี้ยทำอย่างไรนะครับประมาณนี้เนาะโอเคก็ไว้เจอกันในคลิปหน้าแล้วกันนะเพื่อนๆนะสำหรับวันนี้เนี่ยก็สวัสดีครับผม